ห้า อุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ เป็น ห้า อุตสาหกรรมที่เขากำลังจะมุ่งไป แล้วก็เป็น ห้า อุตสาหกรรมที่เขาทำไปแล้ว ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็คือในรัฐบาลนี้แหละ เขาทำอะไรบ้าง ทำไมผมถึงคิดว่ามันสำคัญ เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับตัวท่านมากๆครับ ห้า อย่างมีอะไรบ้าง หนึ่ง Bio-based และ Green Industry พลังงานหมุนเวียน เชื้อเพลิงอากาศยาน Green Ethylene สอง อี วี Battery แล้วก็ Key Parts Key Part ก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นชิ้นส่วนยานยนต์ที่สำคัญในการกระโดดเข้าไปสู่โลกใหม่ของยานยนต์ โดยเฉพาะแบตเตอรี่เซลล์ที่เขามั่นใจว่าต้นปีหน้าจะมีข่าวดีนะครับ จะมีเรียกว่าบริษัทขนาดใหญ่ สาม Semiconductor และ Advanced Electronics ที่ตอนนี้เริ่มและที่อยากจะไปสู่ต้นน้ำมากขึ้น โดยเฉพาะ Wafer Fabrication สี่ Digital ครับ ก็จะเห็นว่า Cloud ต่างๆ เข้ามาและ Data Center ต่างๆ เข้ามา แล้วก็จะมีคอนเทนต์ด้วยก็คือซอฟต์แวร์ ที่เขาจะตั้ง Startup Matching Fund กับ Deep Tech Startup วงเงินเฟสแรก หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ แล้วก็ ห้า International Business Center อันนี้ก็คือจะทำให้เราเป็น Regional เรื่องของ Headquarter ให้ได้ ดึงดูดออฟฟิศใหญ่ๆ มาตั้งในกรุงเทพมหานครหรือว่าจังหวัดอื่นๆ ให้ได้ เดี๋ยวเราลองไปฟังรายละเอียดในแต่ละ ห้า sector ดูนะครับ
มาถึง part สำคัญนะครับ ผมอยากจะขอใช้ช่วงเวลาจากนี้ไปในการนำเสนอให้ท่านเห็นภาพของทิศทางและความคืบหน้าในการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆ ในประเทศไทย โดยเฉพาะใน ห้า สาขาหลักที่จะเป็น Game Changer ของประเทศ จะเป็น New Growth Engine ของประเทศไทยในอนาคตนะครับ มีทั้งเรื่องของ Bio-Based และ Green Industry มีเรื่องของ อี วี รวมทั้งแบตเตอรี่ มีอุตสาหกรรม Semiconductor และอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง มีอุตสาหกรรมด้านดิจิทัล แล้วก็สุดท้ายก็เป็นการส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางธุรกิจระหว่างประเทศนะครับ ซึ่ง ห้า สาขานี้มีความคืบหน้าในการลงทุน หลาย ๆ เรื่องเนี่ยมีการเริ่มเข้ามาลงทุนแล้วพอสมควรนะครับ แล้วก็จะนำเสนอว่าและ next step เราจะทำอะไรต่อ สาขาแรกคือ Bio-Based แล้วก็ Green Industry หรือที่เราเรียกกันว่า บี ซี จี นะครับ เป็นอุตสาหกรรมที่สร้างอยู่บนฐานของศักยภาพของประเทศไทย ที่เรามี Biodiversity มีบุคลากรที่มีความสามารถในด้านนี้ มีเทคโนโลยีนะครับ ตัวอย่างโครงการที่เข้ามาในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายโครงการมีความน่าสนใจมากนะครับ อย่างเช่น โครงการผลิตเอทิลีนชีวภาพ ซึ่งเป็นสารตั้งต้นสำหรับการทำไบโอพลาสติก โครงการนี้เป็นการลงทุนโดยบริษัทชั้นนำจากบราซิล ก็คือ Braskem มาจับมือกับ เอส ซี จี นะครับ ลงทุนเกือบ สองหมื่น ล้านบาท มาทำโรงงานในประเทศไทยเพื่อผลิตไบโอเอทิลีน อีกโครงการหนึ่งก็คือการผลิตเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืน หรือที่เรียกว่า แซฟ นะครับ อันนี้โดยบริษัทบางจากลงทุนมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ใช้วัตถุดิบจากน้ำมันพืชใช้แล้วนะฮะ แต่นอกจากโครงการนี้เองก็มีโครงการอื่นๆที่กำลังอยู่ระหว่างการเจรจากับ BOI เพื่อผลิต แซฟ เช่นเดียวกัน จากวัตถุดิบอื่นๆที่มีศักยภาพ อย่างเช่นจากเอทานอลนะครับ เป็น alcohol to jet หรือว่าจากเมล็ดยางพารา มีการสกัดน้ำมันมาทำ แซฟ ได้ด้วยนะครับ อีกอย่างที่น่าสนใจก็คือการผลิตอาหารที่เป็น plant based นะครับ เป็น alternative protein รวมทั้งการผลิตอาหารสัตว์ที่เป็นเกรดพรีเมียม แล้วก็ในระยะต่อไปนะครับ ในกลุ่มของด้าน bio base BOI แล้วก็รัฐบาลมีแนวทางที่จะส่งเสริมให้เกิด bio complex ขึ้นในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย โดยอาศัยจุดแข็งวัตถุดิบทางการเกษตรที่แตกต่างกันในแต่ละภาค ทำอย่างไรให้เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่ม เกิดการเอาเทคโนโลยีมาต่อยอด มีการทำตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ เชื่อมต่อเกษตรกรไปถึงมหาวิทยาลัย ไปถึงผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่นะครับ ในลักษณะของเป็น Bio Hub นอกจากนี้ก็มีเรื่องของพลังงานสะอาด ที่ยังคงมีความต้องการเพิ่มขึ้นอย่างมาก ก็เป็นโอกาสของภาคธุรกิจนะครับ ที่จะลงทุนในด้านนี้เพิ่มเติม แล้วก็รวมทั้งการพัฒนาไปสู่เรื่องของอาหารด้าน Future Food ด้วยนะครับ สาขาที่สองก็คือเรื่องของอุตสาหกรรม อี วี อันนี้ต้องเรียนยืนยันอีกครั้งว่า รัฐบาลมีความมุ่งมั่นนะครับ ในการที่จะสนับสนุนให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ อี วี แบบครบวงจรในทุก segment นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฮบริด Plug-in Hybrid หรือว่าแบตเตอรี่ อี วี บี อี วี นะครับ ถ้าเรามาเจาะที่ บี อี วี ซึ่งจะเป็น New Product Champion ของประเทศไทย ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา BOI ส่งเสริมไปมากกว่า แปดหมื่น ล้านบาท ตั้งแต่การประกอบรถยนต์ไปจนถึงการผลิตแบตเตอรี่ชิ้นส่วนสำคัญ แล้วก็สถานีชาร์จนะครับ ในช่วงที่ผ่านมามีบริษัทชั้นนำจำนวนมากที่ได้ตัดสินใจมาตั้งฐานการผลิตในประเทศไทย มีหลายบริษัทที่ได้เริ่มต้นผลิตแล้วในปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Great Wall Motor เอ็ม จี Neta BYD Aion แล้วก็ Mercedes-Benz และมีอีกหลายบริษัทที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างโรงงาน จะเริ่มต้นผลิตในปีหน้าด้วยนะครับ ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ไทยเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำในการเป็นฐานการผลิต อี วี ของภูมิภาค แล้วก็อยู่ในท็อป สิบ ของโลก นอกจากเรื่องของ บี อี วี เอง โจทย์ในระยะต่อไปของรถยนต์เนี่ยมีหลายด้านที่เราต้องทำนะครับ ทั้งการ support ให้ผู้ผลิตเดิม ผู้ประกอบการรายเดิม สามารถจะคงขีดความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็เปลี่ยนผ่านไปสู่ยานยนต์สมัยใหม่ได้ ในขณะเดียวกันเรายังคงเดินหน้าในการดึงการลงทุนจากบริษัทชั้นนำให้มาตั้งฐานผลิต อี วี ในประเทศไทย พร้อมๆกับการ support ให้ supply chain ของไทยนะครับ ให้บรรดาผู้ผลิตชิ้นส่วนวัตถุดิบต่างๆ มีโอกาสเข้าไปสู่ supply chain ของ อี วี ให้ได้ด้วยนะครับ ต้นน้ำที่สำคัญของ อี วี ก็คือแบตเตอรี่ ปัจจุบันเรามีหลายโครงการนะฮะเราส่งเสริมไปประมาณ สี่สิบ โครงการที่ผลิตแบตเตอรี่ในระดับของโมดูลและแพ็ค แต่วันนี้เราต้องการดึงการผลิตต้นน้ำของแบตเตอรี่คือแบตเตอรี่เซลล์ให้มาตั้งในประเทศไทยนะครับ ซึ่งค่อนข้างเชื่อมั่นว่าในช่วงต้นปีหน้าจะมีการประกาศการลงทุนของบริษัทรายใหญ่ชั้นนำในการผลิตแบตเตอรี่เซลล์ในประเทศไทยด้วยนะครับ อีกสาขาที่สำคัญก็คือเซมิคอนดักเตอร์และ Advanced Electronics คือต้องเรียนว่าในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเดิมประเทศไทยเราเป็นฐานการผลิตอิเล็กทรอนิกส์มายาวนาน โดยเฉพาะในส่วนของ Hard Disk Drive และชิ้นส่วน รวมทั้งการประกอบ ไอ ซี แล้วก็ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปนะครับ แต่ว่าตอนนี้รัฐบาลและ BOI เองต้องการยกระดับของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ไปสู่ต้นน้ำ โดยเฉพาะที่เป็น Semiconductor Front End ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า ไอ ซี Design การผลิตเวเฟอร์นะครับ หรือ wafer fab ไปจนถึงการประกอบขั้นสูง แล้วก็รวมทั้งการผลิต พี ซี บี ด้วยนะฮะ ยกตัวอย่างในส่วนของ พี ซี บี จริงๆ ประเทศไทยเนี่ยเราผลิต พี ซี บี มานานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าเม็ดเงินลงทุนแต่ละปีเนี่ยไม่ได้สูงมากประมาณหมื่นกว่าล้านบาท จนกระทั่งมาช่วงปีที่แล้วเป็นต้นมา ในช่วง หนึ่ง ปี เก้า เดือนเนี่ยที่ผ่านมานี่นะครับ มีผู้ผลิต พี ซี บี ได้ตัดสินใจเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากกว่า เก้าสิบ โครงการ เงินลงทุนรวมกันมากกว่า หนึ่งจุดหก แสนล้านบาท จากบริษัทชั้นนำไม่ว่าจะเป็นในจีน ไต้หวัน หรือว่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ทำให้ไทยเนี่ยได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ผลิต พี ซี บี อันดับหนึ่งของอาเซียน และติดหนึ่งในห้าของโลกนะครับ ซึ่ง พี ซี บี หรือว่าแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นชิ้นส่วนสำคัญที่จะอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดนะครับ ตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าไปถึงสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ ระบบ automation หรือแม้กระทั่งรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับ นอกจาก พี ซี บี แล้ว ในส่วนการสร้างฐานของเซมิคอนดักเตอร์ เมื่อปลายเดือนที่แล้ว รัฐบาลได้มีการแต่งตั้งบอร์ดเซมิคอนดักเตอร์แห่งชาตินะครับ โดยท่านนายกเป็นประธานเอง แล้วก็ได้มอบหมายให้ BOI เป็นฝ่ายเลขานุการนะครับ บอร์ดชุดนี้จะทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนการสร้างฐานอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศไทย โดยวันนี้เราไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะครับ วันนี้มีหลายโครงการที่เริ่มเข้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้ว ยกตัวอย่างเช่น โครงการที่เราส่งเสริมไปแล้วนะครับ มีโครงการ Wafer Fab ที่เป็นต้นน้ำสำคัญเป็นโครงการแรกในประเทศไทย โดยการร่วมทุนระหว่างปตทและฮาน่านอกจากนี้ก็มีโครงการออกแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ ไอ ซี Design ขนาดใหญ่นะครับ และรวมทั้งการทดสอบเวเฟอร์ โดยบริษัท เอ ดี ไอ หรือ Analog Device เป็นบริษัทชั้นนำของอเมริกานะครับ ลงทุนรวมกันอีกเกือบ สองหมื่น ล้านบาท แล้วก็ยังมีโครงการของ Sony ที่ทำ ไอ ซี Packaging และยังมีหลายโครงการนะครับที่อยู่ระหว่างการเจรจากับ BOI ไม่ว่าจะเป็นโครงการทดสอบเวเฟอร์และ ไอ ซี โครงการศูนย์ อาร์ แอนด์ ดี ของ Semiconductor โครงการที่ผลิต Advanced Packaging ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะมีความคืบหน้าที่จะทยอยออกมาประกาศสู่สาธารณะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นการอัปเกรดอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ครั้งใหญ่ของประเทศไทย อีกอุตสาหกรรมเป้าหมายที่สำคัญคือดิจิทัลนะครับ ทุกท่านได้เห็นตามข่าวแล้วว่าช่วงที่ผ่านมามี Data Center ระดับโลกหลายแห่ง ที่ได้ทยอยการตัดสินใจประกาศการจัดตั้งฐานการผลิตในประเทศไทย ฐานการลงทุน Data Center ในประเทศไทยนะครับ โดยรายที่เพิ่งได้รับส่งเสริมใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น Google และ Equinix จากอเมริกา มี จี ดี เอส จากจีน NextDC เป็นเบอร์หนึ่งของออสเตรเลีย Control S เป็นเบอร์หนึ่งของอินเดีย บริษัททั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่ได้รับการส่งเสริมจาก BOI แล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างการเตรียมก่อสร้าง Data Center ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีรายเดิมอีกบริษัทชั้นนำอีกมากมาย ทั้ง เอ ดับเบิลยู เอส Switch Telehouse นะครับ ซึ่งในระยะต่อไปเรายังคงเดินหน้าในการดึงดูดการลงทุน Data Center แล้วก็ Cloud Service ชั้นนำให้เข้ามาตั้งฐานในประเทศไทย เพื่อทำให้ความเป็น Digital Hub ประเทศไทยนี่มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็รวมทั้งการพัฒนา Ecosystem คือต้องเรียนว่าเวลาเราพูดถึงดิจิทัลเนี่ยไม่ไม่ได้มีแต่ Data Center นะครับ เราส่งเสริมทั้ง Ecosystem ของดิจิทัลให้มีความมั่นคงแข็งแกร่งในประเทศไทย โดย BOI เราเนี่ยส่งเสริมทั้งการพัฒนาซอฟต์แวร์ การพัฒนาแอปพลิเคชัน digital service digital content รวมทั้งการส่งเสริม Incubation Center อีกอย่างหนึ่งที่เราเพิ่งจะประกาศเมื่อเร็วนี้นะครับ BOI ได้จัดตั้ง Startup Matching Fund โดยเรา allocate เงินในก้อนแรกเนี่ย หนึ่งพัน ล้านบาท เพื่อเป็น Matching Fund ในการส่งเสริม Deep Tech Startup เราทำงานร่วมกับทั้ง เอ็น ไอ เอ ดี ปา ทาง InnoSpace นะครับ ทางสมาคม วี ซี Matching Fund นี้จะให้เป็น grant นะครับกับ Deep Tech Startup ในวงเงิน ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาท โดยมีเงื่อนไขว่าต้องเป็น Startup ที่ วี ซี ลงในจำนวนเดียวกันนะครับ เพราะนั้นก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ช่วย support ให้ Digital Ecosystem ของประเทศไทยเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นในระยะยาว อีกสาขาหนึ่งที่เป็นโอกาสอย่างมากของประเทศไทยนะครับ ก็คือการทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางธุรกิจระหว่างประเทศ ที่ผ่านมา BOI ส่งเสริมไปมากกว่า สี่ร้อย โครงการ โดยส่วนใหญ่นะครับก็มาจากญี่ปุ่น เพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยมีฐานการผลิตในไทยมายาวนาน ซึ่งนอกจากในส่วนการผลิตแล้ว ญี่ปุ่นก็มีการนำเอาศูนย์ อาร์ แอนด์ ดี มีการนำเอา Regional Headquarter เข้ามาตั้งในประเทศไทยด้วยนะครับ มีตัวอย่างที่ดีๆหลายอย่างของบริษัทชั้นนำที่มาใช้ไทยเป็นฐานของสำนักงานภูมิภาค ตัวอย่างที่โดดเด่นเลยคือของ Agoda นะครับ Agoda ใช้ไทยเนี่ยเป็นฐานหลักในการพัฒนาแอปพลิเคชัน รวมทั้งการให้บริการลูกค้าในภูมิภาคทั้งหมดของ Agoda พนักงานในประเทศไทยที่ Agoda จ้างอยู่เนี่ยมี สามพัน คนนะครับ ครึ่งหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย คนเป็นต่างชาติจาก ห้าสิบ ประเทศ อีกครึ่งหนึ่งเป็นบุคลากรไทยที่มาทำงานร่วมกัน อีกบริษัทหนึ่งคือ Alstom เป็นบริษัทที่ผลิตพัฒนาระบบอาณัติสัญญาณของระบบราง จ้าง engineer ในไทยอยู่ แปดร้อย คน อยู่ตรงพระรามสี่นะครับ ใช้ไทยเป็น Regional Headquarter ด้วย แล้วก็พัฒนาและ Export ระบบอาณัติสัญญาณเนี่ยไปทั่วโลก พัฒนาจากที่ประเทศไทย อีกบริษัทหนึ่งคือ Exxon Mobil Exxon Mobil เนี่ยใช้ไทยเป็นฐานในการทำ Regional Headquarter นะครับเขาเรียกว่าเป็น Bangkok Global Business Center จ้างบุคลากรอยู่ สองพัน คน พูดได้ สิบสอง ภาษานะครับ ให้บริการ Exxon Mobil ในทั่วภูมิภาค แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งคือ Huawei จ้างบุคลากร เจ็ดร้อย คน เป็นต่างชาติครึ่งหนึ่ง ไทยครึ่งหนึ่ง แล้วก็ outsource ไทยประมาณพันกว่าคน แล้วก็ใช้ไทยเป็นศูนย์กำกับดูแลธุรกิจในเอเชียแปซิฟิก รวมทั้งเป็นศูนย์ของ Training Center ในภูมิภาคด้วยนะครับ นิชชินเอง บริษัทชั้นนำอาหารของญี่ปุ่น ก็ใช้ไทยเป็น base ของสำนักงานภูมิภาค แล้วก็เป็นศูนย์ อาร์ แอนด์ ดี ของภูมิภาคด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างดีๆว่าเราเองมีศักยภาพอีกมากมาย ที่จะรองรับบริษัทชั้นนำจากทั่วโลกให้มาตั้งในประเทศไทยนะครับ เป้าหมายต่อไปคือว่าเราจะไปพยายามรุกบริษัท top ร้อยนะครับที่มีการลงทุนขนาดใหญ่ในประเทศไทย มีโรงงานผลิตแล้ว แต่ยังไม่มีสำนักงานภูมิภาค เราจะดึงบริษัทเหล่านี้ให้พิจารณาประเทศไทย ในการย้าย regional headquarter หรือว่าจัดตั้งใหม่นะครับที่ประเทศไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร
นี่คือทั้งหมดนะครับของ Insight ภาครัฐเขาคิดอะไรเขาจะลงมือทำอะไร เราควรจะติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับผมพูดเสมอว่าภาครัฐเนี่ยเหมือนเป็นคนที่ปล่อยน้ำลงมาในแม่น้ำนะครับเขาเป็นต้นน้ำเขาเป็นต้นทางเขาเป็นต้นขั้ว เขาเป็นทุกอย่างก่อนที่นโยบายจะไหลลงมา คุณจะชอบไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณจะเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เมื่อคุณอยู่ในน้ำนั้นคุณอยู่ในแม่น้ำนั้นคุณต้องฟังเขาครับคุณต้องรู้ว่าเขาคิดอะไรคุณต้องรู้ว่าต้นขั้วเนี่ยมาแบบไหนถ้าคุณรู้แล้วอยู่ที่คุณครับว่าคุณจะตอบสนองต่อเรื่องนี้อย่างไรมันคือ what so what now what วันนี้สิ่งที่ผมทำได้คือผมเอา what มาบอก so what คุณต้องไปคิดเองแล้ว now what จะลงมือทำอะไรคุณก็ต้องไปคิดเองเช่นเดียวกันหวังว่า what ในวันนี้คือ insight ของรัฐบาลรัฐไทยคิดอะไรอยู่น่าจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยใครคิด now what ได้แล้วว่าจะทำอะไรต่อไปลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ